อัปเดตนะครับเรื่องราวของคูติสโจนนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของคูติสโจนนะครับมาเกี่ยวข้องกับพอตปาเชซิโนพอตปาเชซิโนกล่าวว่านะครับวันนี้นะครับต้องยอมรับว่าสโมสรเชลซีนะครับมีปัญหาเรื่องของกฎ Financial Fair Play นะครับที่จะต้องบังคับขายนะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ออกไปนะครับตัวของพอตปาเชติโนนะครับได้กล่าวว่านะครับคงไม่มีใครอีกแล้วนะครับที่จะพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่งได้สุดยอดเหมือนเจอร์เก้นคล็อปนะครับเขายกตัวอย่างคูติสโจนนะครับว่าทั้งเทรนต์และคูติสโจนนะครับเติบโตจากระบบอะคาเดมี่ของสโมสรและยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญของทีมในระดับสโมสรนะครับแตกต่างจากเชลซีที่ต้องขายผู้เล่นที่ เป็นเริ่มต้นกับสโมสรออกไปนะครับท่านสามารถฟังข่าวลิเวอร์พูลฉบับเต็มได้นะครับคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยขอบคุณครับ